แต่เขาจะออกใบสั่งให้
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะออกใบสั่งให้ ถ้าสมมติเรามาจอดรถรถรถที่มาจอดตรงนี้ปั๊บก็ก็ซื้อของกันใช่ไหมส่วนใหญ่มาซื้อของที่ร้านใช่ไหม
ถูก
ใช่ไหม
เออเขาก็จอดกันทั่วเขาก็จอดกินก๋วยเตี๋ยวแล้ววันนี้ทำไมถึงจับเมื่อเช้าทำไมไม่มีเมื่อเช้าก็จอดกันเต็มซ้อนกันเนี่ยเดี๋ยวตอนเดี๋ยวช่วงห้าโมงเย็นก็ซ้อนกันทีละสองสามคันก็ไม่เห็นเป็นไร
อ๋อ เหรอ เหรอ
เออ
อ๋อ
แต่รถทางหลวงผมเห็นมาประจำอ่ะตรงเนี้ยมาจับประจำอ่ะ
เนี่ยไม่เพิ่งเพิ่งเห็นเนี่ยเพิ่งเห็นวันเนี้ย
เหรอ
จริงเออเพิ่งเห็นวันเนี้ย
สองสามวันก่อนก็เห็นมา เห็นมา
อ๋อเห็นว่าเขาบอกว่าวนมาสามรอบแล้ว
ไม่เคยเห็น
เหรอ
ไม่มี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 
อ๋อ
อุ้ยไม่มีอย่าไปเชื่อ
อ่า กราบสวัสดีเอ่อกราบสวัสดีนะครับอ่าสมาชิกด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นนะครับกราบสวัสดีปากเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับและกราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกนักรบด่านเถื่อนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ผมก็ได้ประสบพบเจอนะฮะอ่าเจ้าที่ทางหลวงนะครับที่มาโบกนะครับบริเวณของเส้นอันนี้เส้นอะไรนะ ครับพี่
ไอ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
ไอ หน้าอมตะ
ฮะ
หน้าหน้าอมตะ
หน้ามาตะ บริเวณหน้ามาตะที่ท่านใดที่มาจาก ชลบุรีนะครับที่จะมาลงมาที่เข้าถนนบางนานะครับที่เข้าบางนา
อ่าถนนบางนาตราด
ใช่ถนนบางนาตราดนะครับบริเวณนี้เขาไม่ให้จอดนะครับอ่าพวกพี่ที่ขับรถบรรทุกนะฮะรถสิบล้อรถอะไรจะทราบดีนะที่จะเข้าบางนานะครับที่อยู่ตรงอ่าเขาเรียกอมตะนะครับนี่นะ ตรงบริเวณเส้นนี้นะฮะอ่าคือเขาห้ามจอดนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ นี่ท่านก็ เขียนใบสั่งนะครับนี่ท่านเขียนใบสั่งนี่นะครับ บริเวณนี้ห้ามจอดนะครับเดี๋ยวจะให้ไปดูป้ายนะครับ อ่าประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็พี่ๆท่านสิบล้อท่านใดนะฮะที่ขี่มาทางเส้นนี้นะครับก็พยายามนะครับจอดแป๊บเดียวแล้วก็รีบออกนะฮะเดี๋ยวผมเข้าใจนะ อ่าที่ขับรถพ่วงรถสิบล้อรถอะไรที่มันจอดส่วนใหญ่ก็จะมาซื้อซื้อของกันนะครับแล้วก็เดินทางต่อกัน นี่นะฮะ ก็เรื่องปกตินะฮะที่ที่รถบรรทุกนะฮะที่เดินเข้าอ่าขับรถเข้ากรุงเทพหรือออกต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยก็จะมาจอดหน้าบริเวณนี้นะครับนี่ฮะป้ายบริเวณนี้คือห้ามจอดนะครับเห็นป้ายไหมฮะ นี่ คือห้ามจอด ถึงจะจอดได้ก็จอดแป๊บนึงก็รีบไปนะฮะไม่ฉะนั้นแล้วจะถูกเขียนใบสั่ง นะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับพี่ๆที่ขับรถพ่วงรถสิบรถพ่วงรถสิบล้อรถทุกชนิดนะฮะห้ามจอดบริเวณนี้นะครับ จอดได้ก็แป๊บเดียวประชาสัมพันธ์นะครับจอดได้แป๊บเดียวแล้วก็ให้เดินทางต่อนะฮะเพราะตอนนี้เจ้าที่ตำรวจทางหลวงก็ได้เขียนใบสั่งให้กับเขานะครับนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามเจ้าที่นะครับ นะ ไป เดี๋ยวเข้าไปสอบถามเจ้าที่กันนะครับว่าบริเวณนี้ทำไมถึงจอดไม่ได้อะไรยังไงนะครับ นี่นะเห็นป้ายไหมครับห้ามจอดนะนะบริเวณนี้นะ ถ้าท่านใดที่เคยเคยมานะจะจะจะน่าจะทราบดีนะบริเวณนี้หน้าบริเวณนี้คืออะไรนะครับ แต่จากที่ผมสอบถามพี่เขานะครับเป็นอมตะนะครับตรงนี้บริเวณนี้อมตะ ถ้าสมมติเราถามแม่ค้านะซื้อรถที่มาจอดบริเวณนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะซื้อข้าวของป้าจ๋า ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยดิส่วนใหญ่แล้วรถที่มาจอดบริเวณนี้เขาจอดซื้อของกันใช่ไหม
จ้ะเขาซื้อของกินแป๊บเดียว
ซื้อของแป๊บเดียว
จ้ะ
แล้วเขาไปใช่ไหม
จ้ะ
แต่ส่วนใหญ่เขาจอดนานไหมแต่ละคัน
ถ้าถ้าจะจอดนานก็จะจอดร้านก๋วยเตี๋ยวเขากินก๋วยเตี๋ยว
มีก็จอดใช่ไหม
ใช่ใช่เขา แป๊บแป๊บแบบเขาซื้อไงซื้อเสร็จแล้วก็วิ่งขึ้น
เหรอแล้วส่วนใหญ่บริเวณนี้
ถ้าจะนาน
บริบริเวณนี้คือห้ามห้ามจอดเลยใช่ไหม
อ่ะ ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าห้ามจอดหรือเปล่า
เหรอ
แต่ว่าเขาก็มาไล่ทุกครั้ง
เขามาไล่ทุกครั้ง เหรอ อ๋อ
คนแจ้งหรือเปล่า
ฮะ
แจ้งหรือเปล่า
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันอันนี้แจ้งหรือเปล่าผมก็เข้ามาสอบถามดูเอ๊ะอ้าว เดี๋ยวเราครับจะสอบถามเจ้าที่นะครับ ไม่รู้ท่านจะลงมาคุยกับผมหรือเปล่านะนี่นะ รถธนาคารธนาคารก็จะเข้ามาจอดหน้าบริเวณนี้นะครับ นี่นะ แล้วจะมีรถเข้ามาจอดเยอะๆงี้นะครับกว้างๆเนี่ยบริเวณนี้นะฮะ เยอะๆกว้างๆแบบนี้อ่ารถอ่าพวกที่สิ่งรถบรรทุกนะฮะที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพหรือจะไปต่างจังหวัดหรืออะไรนะฮะแกจะมาจอดตรงนี้กันแล้วก็จะซื้อข้าวแกงนะครับบริเวณนี้ทุกข้าวข้าวข้าวกงข้าวแกงอะไรเนี่ยบริเวณนี้นะฮะ นี่ครับ อ่าห้ามจอดเด็ดขาดนะครับบริเวณนี้คือห้ามจอดเขาบอกห้ามจอดเลยนะฮะเจ้าที่บอกมานะครับ เจ้าที่ก็จะทำการไล่นะครับนี่นะฮะ ห้ามจอดเด็ดขาดนะครับ นี่อ่าสามสองศูนย์หนึ่งนะครับนี่นะครับแกก็จะพยายามไล่ ไม่ให้จอดบริเวณหน้าบริเวณนี้นะฮะคือว่าแม่ค้าแม่ขาย ที่อ่าขายของอยู่บริเวณนี้นะฮะก็ขาดกำไรไปผมว่านะ ขาดกำไรจากรถสิ่งบรรทุกนะฮะที่เข้ามาซื้อข้าวซื้อของนะซื้ออะไรกินบนรถนะฮะ นี่จะทำการไล่ แต่ไม่รู้ว่าจะถูกเขียนใบสั่งหรือเปล่านะฮะ ครับ อย่างน้อยจอดสักห้านาทีสิบนาทีให้เขาซื้อของกินนะครับซื้ออ ของรับประทานอาหารบนรถนะฮะมันก็โอเคนะคนเราเดินรถวิ่งแต่ละวันแต่ละวันก็ ต้องหาอะไรรับประทานใช่ไหมพี่เพราะว่าการที่มาจอดไม่นานเนี่ยมันก็ ไม่น่านะไม่น่าออกไปสั่งนะผมว่านะ นะถ้าเขามาไล่เหมือนเดิม ปีคันนี้เพิ่งมาจอดนะคันนี้ เพิ่งมาจอดนะครับ อันนี้ยังเพิ่งมาจอด ประชาสัมพันธ์นะครับให้กับพี่ๆสิงห์รถบรรทุกนะครับบริเวณนี้ห้ามจอดนะครับเพราะว่ามาจะจอดคันนึงอีกคันนึงก็มาปั๊บจะซ้อนกันนะครับ พี่ อันนี้เขาเพิ่งมาบอกบอกเขาได้ปะ
ฮะ
เขาเพิ่งมาเอง
ไม่ครับกันต้องทำกันทำกัน
ฮะ
จอดไอ้รับโทรศัพท์เฉยๆครับเมื่อกี้เนี่ย ไม่พี่พี่จอดบนเลนนะพี่ดูนะมันเลนนะมันมีสามเลนนะพี่ดูสองตรง
นะ อืม
มีสามเลนนะเนี่ยนี่นี่เลนนี่ไม่ใช่เลนไม่ใช่ไหลทางนะ
ได้
ไม่ใช่เลนถนนนะนี่เส้นที่ลงลงสะพานมามีสามเลนนะ
สามเลน
อ่านี่เลย
อันนี้พี่พี่ฝากฝาก
ฮะ
ประชาสัมพันธ์ได้เลยพี่เอาได้เลย
อ่ามานะครับตรงนี้ครับเป็นทางลงต่างระดับหนองไม้แดงนะครับ รถที่จะเข้ากรุงเทพนะครับช่วยกรุณาอย่าจอดข้างทางครับเพราะว่าช่วงชั่วโมงพักผัน การจราจรจะหนาแน่นนะครับทั้งคนเข้าโรงงาน ในเขตอมตะนครและเข้ากรุงเทพนะครับ จะทำรถชะลอตัวและอาจเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผม ควรช่วยร่วมมือด้วยนะครับผม
นะครับอันนี้ก็ จากเจ้าที่นะฮะที่มาอยู่พุทธบริเวณนี้นะครับคือว่าเขาพยายามสัมภา บอกนะบริเวณนี้คือห้ามจอดนะครับเพราะว่าถ้าจอดเมื่อกี้พี่รถคันนี้เพิ่งมาจอดเมื่อกี้เอง เมื่อกี้เองนะฮะจอดเมื่อกี้เองคันนี้นะฮะ เพิ่งจอดเมื่อกี้เองแล้วก็เจ้าที่ท่านก็ไม่ได้ว่ากล่าวตักเตือนนะครับ คือใบสั่งเลยนะครับเก็บใบสั่งเลยณบริเวณนี้เขาห้ามจอดนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูป้าย นะครับแล้วเราจะไปสอบถามแม่ค้าแม่ขายที่อยู่ณบริเวณนี้นะฮะว่ารู้สึกยังไงนะครับ นะ เราจะไปถามแม่ค้า พ่อค้าแม่ค้าขายนะ ว่าท่านคิดกันยังไงนะครับก็มีเจ้าที่ที่มาไล่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการสัมภาษณ์กันนะว่าคิดยังไงนะครับ พี่ คิดยังไงที่เจ้าที่มาไล่แบบนี้ คิดยังไงพี่เวลาขายของเนี่ยเราจะมาซื้อเอ่อรถที่จะมาซื้อของเนี่ยซื้อของกินที่เนี่ยซื้ออย่างเงี้ยเราจะเดินทางอย่างเงี้ยพี่คิดยังไง
นะ ก็ลำบากเราเลยเดี๋ยวลูกค้าลูกค้าจอดไม่ได้
ฮะ ลำบากลำบากเนี่ยพี่
ลำบากเลย
ใช่ไหม
ลูกค้าจะซื้อจอดกับข้าวอะไรก็มาไล่เขาหนีอ่ะ
อ่า
ตายเลยเศรษฐกิจแบบเนี้ย
ใช่ไหม
เออ
แต่แต่เขา ไม่เอารูปรวยให้เราเลยเหรอครั้ง
ไม่ไม่ เห็นไหมเอาเอาป้ายห้ามจอดมาติด
อ๋อเอาป้ายเอาป้ายมาติดเลยใช่ไหม
เออ
เพราะว่าห้ามจอดในบริเวณนี้
แม่
เขาบอกสาเหตุเรามาทำไมถึงจอดไม่ได้
เขาไม่ให้เขาจอดเลยก็เข้ามาเขาไล่หนีหมดเลย
อ๋อถ้าเขาจอดบริเวณนี้เบื้องเบื้องนี่คือห้ามห้ามจอดเลยเขาไล่ที
เออไม่รู้
ใช่ไหม อ๋อนี่นะฮะนี่จากชาวบ้านนะที่อยู่ณบริเวณนี้นะครับที่ เดือดร้อนพี่ เดือดร้อนฮะ
เดือดร้อน
เดือดร้อนนะว่าขายแทบไม่ได้เลยใช่ไหม ขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะ
ก็นั่นเนี่ยได้มากไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไง
ไม่เต็มเต็มหน่วยใช่ไหม อันนี้จากชาวบ้านนะครับชาวบ้านที่พูดถึงนะเจ้าที่ที่มานะ ที่มาไล่นะครับรถเอ่อรถสิ่งบรรทุกนะครับรถเอ่อส่งของรถอะไรเนี่ยที่มาเข้ามา ซื้ออะไรกินนะอย่างนะอย่างที่ท่านเห็นเนี่ย นะครับ
โอ้เกรียงไกรไทยอ่อน
อย่างที่เห็น ครับผม
ครับผม
นี่นะเขาก็มาซื้อ
นั่นแหละมาเอาว่า
ซื้อกินนะครับว่าประมาณสักห้านาทีสิบนาทีเพื่อซื้อกินเสร็จแล้วจะเดินทางเดินทางต่อนะครับไม่ใช่ว่าจอดแช่จอดนานไม่ใช่อย่างนั้นนะเข้าใจอยู่นะครับว่าหลักกฎหมาย
ที่สิบนาทีพี่
ฮะ
ห้า
ไม่เกินสิบนาที
ห้านาทีสิบนาที
เออเต็มที่ไม่เกินสิบนาทีครับ
ส่วนใหญ่ละห้านาทีสิบนาที ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ถึงนะเมื่อกี้ไม่ถึงสิบนาทีนะไม่ถึงห้านาทีเดียว
ครับไม่ไม่ถึงครับ
โดนไล่เลย
ประมาณใช่
ใช่ไหม
ซื้อใส่ถุงอย่างนี้เขาก็ไป
ครับ เออมาซื้อของบางทีซื้อของ เต็มที่ไม่เกินสิบนาที
เออหนูไปสัมภาษณ์ป้าหน่อย
ไม่เกินสิบนาทีเออ
จ๋า
อันนี้อันนี้ใครเนี่ย
เดือดร้อนไหมนี่นี่เกรียงไกรไทยอ่อนนี่นี่เกรียงไกรไทยอ่อน
เย้
โอ้
ครับผม
โอ้
ครับป้าคิดยังไง
ถามมาถามมาถามถามถามมาต่อไปตรงตรงๆเลย
ครับป้าคิดยังไง
เดือดร้อนไหมต้องบอก
ตรงตรง
นะฮะอันนี้เราก็สอบถามนะครับแม่แม่ค้าแม่ขายนะบริเวณนี้คิดยังไงนะที่
มาสอบถาม
มีป้าย
ตรงตรง
มาวางไว้ตรงนี้นะฮะคือว่าห้ามจอดนะครับรถสิ่งบรรทุกฮะหรือ รถกระบะรถ
เยี่ยมเยี่ยม
ตู้ทึบที่มาเข้ามาซื้อของนะครับแล้วก็เจ้าที่ก็ทำการโบกนะครับให้ไปนะครับไม่ก็จะเขียนใบสั่งทันทีอันนี้ท่านก็บอกชี้แจงให้ฟังแล้วแต่รอบแรกนะฮะที่ผมเข้าไปสอบถามเขาชี้แจงแล้วว่าตรงนี้คือห้ามจอด เพราะว่ารถมันติดเขาเขาว่าอย่างนั้นนะเขาว่างั้นนะผมคิดว่ามันก็กว้างอยู่นะ มันก็กว้างนะไม่ไม่กว้างนะ เขามาซื้อของกันนะเนี่ย นะ ก็มาอีกคันนึงละนี่ครับนี่ก็มาอีกคันนึง อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับคือเข้ามาซื้ออะไรกินนะครับไม่มีอะไรเลยมากเลยนะฮะ
ครับ
คือซื้อกินแล้วก็ไป
ประมาณนี้ครับลอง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 เช็คดู
ฮะ
มันจะเกินประมาณห้านาทีไม่เกินสิบนาทีผมคิดว่า
ตอนซื้อใส่ถุงแล้วเขาก็ไปอย่างนี้
ครับ เออ
ส่วนใหญ่ซื้อแล้วก็เข้าไป
ไปแล้วก็มาเรื่อยๆก็มาก็ไปเรื่อยๆ
วนกลับรถเราไม่มีเวลานั่งกินหรอกซื้อเสร็จก็ไปเลยไง
จะวนหมุนกันอยู่อย่างเงี้ย ไป ไม่มีนั่งกิน
อ๋อ
ครับ
อันนี้จากพี่ๆนะที่ขายของนะบริเวณนี้นะฮะที่ประสบอ่าความเดือดร้อนไหมพี่เนี่ยแบบนี้เดือดร้อนไหม
ฮะ
เดือดร้อนไหมแบบนี้เดือดแบบนี้
ถ้า ถ้าไม่ให้จอดเลยเดือดร้อนมากๆเลยครับ ครับขายไม่ได้เลยรถซื้อของมาขายไม่ได้เลย
ไม่ได้ใช่ไหม
รถจอดไม่ได้แล้ว ไม่มีไม่มีลูกค้าเลยแหละ
เหรอ
ครับ
เมื่อกี้มีมีมีมาจอดหลายคนนะที่มาเข้าซื้อของอยู่นะผมเห็นนะ
ครับถ้าจอดได้ก็มาซื้อของแล้วก็พอขายได้ ซื้อแป๊บเขาเข้าไปไม่ได้จอดเนี่ย สิบนาทีเต็มที่ผมว่าคิดว่า ครับ
เหรอ น่าสงสารนะน่าสงสาร
ก็ ก็บางทีผมต้องเคลียร์ลูกค้าให้ไปเออ ตำรวจจราจรมาแล้วเออ มันไม่ผมบางทีเขาซื้อของสั่งของเขาไม่เอาด้วยให้เขาไปเลยก็มี
เหรอ
ครับ
สงสารเขาใช่ไหม
สงสารเขาว่าเขาเขา
ไว้โดนไปสั่ง
เขาโดนจับไง
อ่า
เราก็ยอมไปก็จราจรมาก็บอกให้เขาไปก่อนเออ มันรอไม่ได้เลยจราจรก็ไม่ยอมเรา
ต้องการรถก็จะมาจอดกินข้าวแล้วขึ้นทางด่วนไปเลยต่อไปไม่มีที่กิน
ครับ ไม่มีนั่งหรอก
อ๋อส่วนใหญ่เขาไม่นั่งกันใช่ไหมซื้อป้าเข้าไปเลย
หลังหลังสามทุ่มไปมีนั่งอยู่ หลังจากสามทุ่มไปมีมีบ้าง ก่อนสามทุ่มส่วนมากจะไม่มีนั่งครับถือไปถือไป
เหรอ
ครับ
อ๋อนี่นะอันนี้จากที่พ่อค้านะครับที่อยู่ณบริเวณนี้นะฮะจะประสบนะครับเดือดร้อนนะอาชีพอะไร
เดือดร้อนมากเลยแหละครับถ้ารถจอดไม่ได้ขายไม่ได้เลยแหละ
ไม่ได้นะฮะก็อย่างว่าช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะช่วงโควิดแบบนี้ก็อย่างไรเอาอารมณ์รวยได้
ครับ ครับ ก็เออ
ก็อารมณ์รวยกันเนาะแต่ว่านะผมก็ไม่สามารถบอกก็ได้
ถ้าจัดจัดระเบียบก็ดีเหมือนกันจอดเลยจะจอดซ้อนก็ บอกเราลูกเราก็จะบอกลูกค้าว่าเออจอดได้แป๊บนึงเราจะบอกเขาไปเขาไปได้
อ๋อ
ครับต้องมีระบบมีระเบียบของเขา
ใช่เมื่อกี้ผมเห็นป้ายอยู่ป้ายอยู่เห็นป้ายตอนแรกป้ายมีไหมตอนแรก
เออถ้าไม่มี ครับ ไม่มีเพิ่งมาเพิ่งมาประมาณเดือนนึงเนาะ ยังไม่ถึงเดือนนี้หรอก
ต่อไปมามาเดือนนี้ที่มาเพิ่งมาตั้งนะเพิ่งเดือนเดียว
ครับเพิ่งมาตั้งครับ เออ
ก็ถือว่าถือว่าละแวกนี้คือห้ามจอดเลย
ครับจอดเลย
ใช่ไหม
ครับ
ไอ้จ้า
เนี่ยเนี่ยเขาจอดเนี่ยจอดซื้อเขาไปเนี่ย ประมาณผมเต็มที่ไม่เกินสิบนาที
เอาพี่เอาแยกสัมภาษณ์หน่อยดิ
ครับผมเออ
อ่าส่วนใหญ่ที่เข้ามาเข้ามาจอดเนี่ยพี่เข้ามาจอดจอดมาซื้อกับข้าวซื้ออะไรกินน่าจะเราใช่ไหม
เอาตรงๆเลยเอาตรงๆเลย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเมื่อกี้พี่ไม่เดินไม่เจอเจ้าเจ้าที่ใช่ไหม
เออ ใช่
อ๋อ
เออ
ส่วนใหญ่พี่มาซื้อตรงนี้เสร็จปั๊บพี่ก็จะเดินทางต่อเลย
ครับผม
ใช่ไหม
เอาตรงๆไปเลยไม่ต้อง
อ๋อนะอันนี้เราก็ สัมภาษณ์นะคนรถนะฮะที่เดินทาง มาจอดณบริเวณนี้นะแล้วก็ซื้อข้าวซื้อของกินบนรถนะฮะแล้วเดินทางต่อนะครับแล้วผมก็จะไปสัมภาษณ์พี่คนหนึ่งนะ เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่เราดู ว่าพี่คิดยังไงที่เจ้าที่เขาเข้ามาไล่แบบนี้นะครับนี่ครับ พี่ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยดิพี่
บัวจ้าบัว
บ่บางมาถามว่าเจ้าที่เขามาไล่แบบนี้พี่ขายได้บ้างไหม
เป็นจังไหน
เจ้าที่มาไล่แบบนี้เจ้าทางหลวงมาไล่แบบนี้
ขายบ่ได้จ้า
ฮะ
แต่เขาไล่รถนอกสิขายได้จังไหน
เหรอ
จ้า
อ๋อครับ
ถ้าตำถ้าตำรวจไม่ยืนจอดถ้าเป็นเจ้าเป็นคนขับรถเจ้าสิจอดบ่จ้า
ไม่จอด
เออถ้าเจ้าจอดแล้วถึงตำรวจจับเจ้าสิจอดอีกบ่
ไม่จอด
เออนั่นแหละจ้าความหมายเดียวกันเลย
เนาะสรุปว่ารายได้ก็ไม่มีเลยใช่ไหมพี่
แม่นจ้า
นะ
ถามมาคนขายของไม่หนีบ่จ้า เออตำรวจไม่หนีบ่ คนขับรถเขากินข้าวบ่แม่ค้ากินบ่
เออ
ตำรวจกินบ่
เออ
กินแม่นจ้าทุกคนมีภาระทุกคนมีปาก
ได้ เออนี่นะครับอันนี้ของ
จ้ายก
แม่ค้าแม่ค้านะครับก็ความรู้สึกของแม่ค้าคนหนึ่งนะที่ขายของหน้าบริเวณนี้นะ
เออ แม่นจ้าเขาก็
นะครับก็อยากอยากขายเนาะคนเดินทางมาก็อยากเลยนะใช่ไหม
แม่น แม่น
นะฮะ
ทุกคนต่างมีภาระต้องเข้าใจซึ่งกันและกันอารมณ์อร่วยจ้า
อ๋ออันนี้ผมมา ขออนุญาตเป็นสื่อกลางนะคนบ้างพี่
จ้า
อันนี้เราก็มาสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์คนที่อยู่บริเวณรอบๆนี้นะครับว่าคิดยังไงที่เจ้าที่มาไล่นะครับ มาไล่นะครับในอยู่โซนนี้นะฮะ ติดกันนู่นนะครับ เห็นไหมป้ายไกลมากเลย อย่างว่าฮะส่วนใหญ่แล้วเขามาจอดก็ จอดแป๊บเดียว แล้วเขาเดินทางต่อ เขาไม่ได้อยู่ได้นานนะครับแต่เจ้าที่ก็มาไล่อย่างว่าแล้วเขามีป้ายมาติดนะครับป้ายนี้เพิ่งมาติดไม่นานนี่เอง จากคนที่อยู่ละแวกนี้นะครับที่เขาบอกแค่เพิ่งมาติดไม่ไม่นานนี่เองนะครับ ก็ขายนะฮะเห็นไหม แม่ค้าไม่ขายทั้งนั้นเลยครับบริเวณนี้ ทั้งนั้นเลย นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็เป็นแค่สื่อกลางนะครับไม่ได้มีอคติกับเจ้าที่หรือบุคคลทั่วไปนะครับผมแค่นำเสนอเฉยๆว่าบริเวณบริเวณนี้ป้ายเขาเขียนว่าห้ามจอด นะครับประชาสัมพันธ์นะถ้าจอดก็จอดแป๊บเดียวนะให้ไปต่อนะฮะผมก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ